พี่สาวจากตระกูลร่ำรวยคงคิดไม่ถึง ว่าเธอแค่ต้องการส่งผมเข้าคุก เพื่อสั่งสอนให้รู้จักระเบียบวินัย จนทำให้น้องชายที่เคยชื่นชมเธอ ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก ผมกลายเป็นสุสานที่ไร้วิญญาณ ไม่เดินตามหลังเธออีกต่อไป และไม่ปรารถนาความห่วงใยจากเธออีก แต่ในยามนี้ เธอกลับเสียใจ ดวงตาแดงก่ำขอร้องให้ผมยิ้มให้เธออีกครั้ง แต่ผมกลับเย็นชา เรียกเธออย่างห่างเหินว่าคุณหนูกู้ ผมมองเธออย่างประหลาดใจเล็กน้อย ก็เห็นมุมปากของเซินหานโม่ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มจางๆอย่างไม่รู้ตัว กินเยอะหน่อยสิคุณผอมเกินไปแล้วพอพูดคำนี้ออกมา คุณย่าเซินก็ยิ้มจนตาหยีเป็นเส้นเดียว พูดหยอกล้อว่า โอ้ยหลานสาวคนโตของฉันคนนี้ในที่สุดก็รู้ความเสียที รู้จักเป็นห่วงคนอื่นแล้ว ลีเซินกับป้าอูก็แอบหัวเราะอยู่ข้างๆ ผมเบิกตากว้าง รู้สึกอายเล็กน้อย ก้มหน้าก้มตากินข้าวเงียบๆ บรรยากาศระหว่างทานข้าวอบอุ่นเป็นพิเศษ คุณย่าเซินนั่งอยู่หัวโต๊ะ ผมนั่งอยู่ข้างๆ ส่วนเซินหานโม่นั่งอยู่อีกข้างหนึ่งของผม ลีเซินกับป้าอูอยู่ฝั่งตรงข้ามคอยตักกับข้าวให้ผมไม่หยุด ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มเอ็นดู ผมถูกความกระตือรือร้นของทุกคนทำให้รู้สึกเก้อเขินเล็กน้อย แต่ในใจกลับอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตของผม มีความสุขที่สุดอบอุ่นที่สุด รู้สึกเหมือนเป็นบ้านจริงๆ หลังอาหารผมลุกขึ้นจะเก็บจานชาม แต่ถูกลีเซินกับป้าอูห้ามไว้ ลีเซินยิ้มแล้วพูดว่าคุณชายน้อยเสี่ยวเป่ยคุณเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ร่างกายยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ อย่าทำอะไรพวกนี้เลย พวกเราทำเองดีกว่า ป้าอูก็พูดเสริมว่าใช่ค่ะ คุณชายน้อยที่นี่มีฉันกับลีเซินอยู่ ไปพักผ่อนที่ห้องนั่งเล่นเถอะค่ะ คุณย่าเซินผลักผมไปอยู่ข้างเซินหานโม่ พูดอย่างมีความหมายว่าพวกคนหนุ่มสาว มีเรื่องคุยกันถูกคอ คุยกันดีๆ นะ พูดจบ เธอก็ดึงหลี่เซินกับป้าอูไปหลบอยู่ในครัวด้วยกัน ในห้องนั่งเล่น เหลือเพียงเซินหานโม่กับผมนั่งอยู่บนโซฟา บรรยากาศค่อนข้างกระอักกระอ่วน เสียงอ่อนโยนของเซินหานโม่ทำลายความเงียบก่อน งานปักต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่าง และวัสดุต่างๆ ฉันรู้ว่ามีร้านหนึ่งมีได้สีครบมาก สะดึงก็คุณภาพดี เดี๋ยวจะพาไปดู ผมพยักหน้าอย่างคาดหวังทันที คุณเซินขอบคุณครับ เซินหานโม่มองผมแล้วยิ้มน้อยๆ เวลาเธอทำหน้าเฉยๆจะดูเคร่งขรึมมาก และรัศมีก็ทรงพลังจนรู้สึกกดดัน แต่ก็เพราะแบบนี้ พอเธอยิ้มขึ้นมาจึงเหมือนธารน้ำแข็งละลาย ผมมองเธอยิ้ม ชั่วขณะหนึ่งก็เผลอใจไป ในครัวคุณย่าเซิน ลีเซินกับป้าอูแกล้งทำเป็นยุ่งๆ พลางแอบชะโงกหัวออกมามองเป็นระยะ คุณย่าเซินยิ้มกว้าง กระซิบว่าดูสิเด็กสองคนนี้เข้ากันได้ดีแค่ไหน หานโม่เอ็นดูเสี่ยวเป่ยมากเลยนะ ลีเซินพยักหน้าเห็นด้วยใช่ครับ หลานสาวคนโตปกติจะเคร่งขรึมขนาดนั้น พออยู่ต่อหน้าคุณชายน้อยเสี่ยวเป่ยกลับอ่อนโยนขึ้นเยอะเลย ในครัวหญิงชราสามคนแกล้งทำเป็นยุ่งๆ พลางแอบชะโงกหัวออกมาสังเกตการข้างนอกเป็นระยะ ทุกครั้งที่ผมหันกลับไป พวกเขาก็จะรีบแกล้งทำเป็นยุ่งมากทำสิ่งที่อยู่ในมือต่อไปกลัวว่าจะถูกจับได้บรรยากาศระหว่างพวกเราผ่อนคลายและมีความสุขมากคุณเซินถ้าตอนนี้คุณไม่มีธุระอะไรพวกเราไปซื้อเข็มกับได้กันเถอะครับถึงแม้ภาพปักกัวเซอร์เทียนเซียงนี้จะเหลือแค่เก็บงานแต่ถ้าอยากจะให้ดีขึ้นกว่าเดิมการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาปักอีกเป็นเดือนผมจะพยายามทำให้เสร็จก่อนงานวันเกิดคุณย่าครับเซินหานโม่พยักหน้ามุมปากยกยิ้มอย่างเอ็นดูแล้วแต่คุณเลยพอได้ยินดังนั้นผมรู้สึกเก้อเขินเล็กน้อยเหลือบมองเธอแวบหนึ่งเห็นสีหน้าเธอเป็นปกติผมก็แอบถอนหายใจอย่างโล่งอกดูเหมือนว่าตัวเองจะคิดมากไปจากนั้นก็ลุกขึ้นเดินออกไปพร้อมกันคุณย่าเซินเห็นภาพนี้ดีใจจนตบมือไม่ถูกเลยฉันรู้แล้วว่าเด็กดีอย่างเสี่ยวเป่ยหานโม่จะต้องชอบดูสิพวกเขาสองคนกำลังจะไปเดทกันแล้วลีเซินก็ดีใจจนยิ้มไม่หุบใช่ครับหลายปีมานี้ผมยังไม่เคยเห็นหลานสาวคนโตสนิทสนมกับเด็กหนุ่มคนไหนเท่านี้มาก่อนเลยป้าอูกลับดีใจกับผมจากใจจริงตั้งแต่ย้ายออกจากบ้านอารมณ์ของคุณชายน้อยก็ดีขึ้นทุกวันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เอาแต่เศร้าซึมทั้งวันอีกแล้วเซินหานโม่ขับรถค่อยๆแล่นเข้าสู่ตัวเมืองไม่นานนักพวกเราก็มาถึงร้านชื่อซิ่วอวินเก๋อเซินหานโม่จอดรถแล้วเปิดประตูยื่นมือมาบังศีรษะของผมไว้ถึงแล้วผมรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งกล่าวขอบคุณเธอเดินเข้าร้านซิ่วอวินเก๋อไปด้วยกันการตกแต่งภายในร้านเป็นแบบโบราณอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของงานปักแบบดั้งเดิมสายตาของผมถูกดึงดูดด้วยวัสดุงานปักที่ละลานตาทันทีได้ไหมสารพัดสีผ้าปักที่สวยงามเข็มปักเล็กๆและสะดึงที่ประณีตวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบบนชั้นวางผมเดินไปที่ชั้นวางเบาๆเลือกวัสดุที่ต้องการอย่างพิถีพิถันเซินหานโม่เดินตามหลังผมเงียบๆสายตาจับจ้องมาที่ผมตลอดเวลามองดูท่าทางที่ผมกำลังตั้งใจเลือกผมหยิบวัสดุขึ้นมาดูอย่างละเอียดเป็นระยะแล้วจึงใส่ลงในตะกร้าสินค้าเซินหานโม่รออย่างอดทนบางครั้งยังช่วยหยิบของตามความต้องการของผมด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปในที่สุดผมก็เลือกได้ไหมที่จะซื้อเสร็จเข็มปักและอื่นๆเดินออกจากร้านแสงแดดสาดส่องลงบนร่างกายอบอุ่นสบายแต่ทว่าวินาทีต่อมาความสบายนี้ก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงที่คุ้นเคยบังเอิญเจอคุณเซินที่นี่ช่างบังเอิญจริงๆเซินหานโม่ได้ยินเสียงก็เงยหน้าขึ้นเห็นหลินเสวียถิงเดินเข้ามาด้วยท่าทางมั่นคงใบหน้าประดับรอยยิ้มที่ดูเหมือนอ่อนโยนแต่แววตากลับซ่อนความในที่ยากจะหยั่งถึง ถึงแม้เธอจะพูดกับเซินหานโม่แต่สายตากลับจับจ้องมาที่ผมซึ่งหันหลังให้เธอตลอดเวลาผมได้ยินเสียงที่คุ้นเคยทั้งตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ทันทีผมคว้าแขนเซินหานโม่โดยไม่รู้ตัวร่างกายสั่นเทาเล็กน้อยอย่างควบคุมไม่ได้เซินหานโม่นึกถึงข้อมูลที่ผู้ช่วยหลี่สืบมาได้เข้าใจทันทีว่าผมกลัวอะไรหลินเสวียถิงเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวสายตาจับจ้องอย่างไม่ลดละผมรู้สึกว่ารูปร่างของผู้ชายคนนี้มองยังไงก็เหมือนกู้เซี่ยงเป่ยในใจสงสัยเจี้ยนเซิงเพียงแค่นึกถึงกู้เซี่ยงเป่ยไม่น่าจะรู้จักกับเซินหานโม่เขาจึงไม่ได้ทักทายอย่างผลีผลามเพียงแต่อยากจะรอให้เข้าใกล้แล้วมองหน้าอีกฝ่ายให้ชัดๆสังเกตเห็นเจตนาของหลินเสวียถิง เซินหานโม่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เดินไปข้างหน้าเผชิญหน้ากับหลินเสวียถิง โดยไม่ลังเลทำให้เขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้อีกคุณหลิน มีธุระอะไรหรือคะ สีหน้าเธอเรียบเฉย ส่วนหลินเสวียถิงไม่สนใจความเย็นชาของเซินหานโม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่มีธุระอะไรค่ะ แค่บังเอิญเจอคุณเซินเลยแวะมาทักทาย จากนั้นก็มองมาที่ผมอีกครั้ง เลิกคิ้วเล็กน้อย น้ำเสียงแฝงความสงสัยนี่คือ หัวใจเต้นรัวราวกับพายุกำหมัดแน่น เสียงของเซินหานโม่หนักแน่น และทรงพลังคู่มั่นของฉัน เมื่อได้ยินคำนี้ หัวใจของผมก็เต้นเร็วขึ้นอีกโดยไม่รู้ตัว ราวกับจะกระโดดออกมาจากลำคอ บรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันที สีหน้าของหลินเสวียถิงแข็งทื่อทันที รอยยิ้มบนใบหน้าก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ ยิ่งมองแผ่นหลังของผมอย่างกระวนกระวาย ในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปาก ที่แท้ก็คือคู่มั่นของคุณเซินสวัสดีครับ ผมคือหลินเสวียถิง ผมตัวแข็งทื่อทันทีไม่กล้าพูดอะไร เห็นดังนั้นเซินหานโม่ก็หรี่ตาลงเล็กน้อย แววตาฉายแววอันตราย คู่มั่นของฉันไม่สบาย ไม่สามารถทักทายคุณหลินได้ เชิญกลับไปเถอะค่ะ พูดพลางเปิดประตูรถบังร่างของผมไว้ ผมเห็นดังนั้นก็รีบดึงเสื้อคลุมขึ้นแล้วเข้าไปนั่งในรถ หลินเสวียถิงเห็นดังนั้นก็ไม่ยอมแพ้ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว พยายามจะมองหน้าให้ชัด แต่ถูกเซินหานโม่ขวางไว้ ฉันบอกให้เชิญกลับไปไม่ได้ยินหรือไง ความกดดันรอบตัวเซินหานโม่ลดต่ำลงมากแล้ว หลินเสวียถิงจึงต้องถอยหลังไปหนึ่งก้าว พูดว่าคุณเซินไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินนะคะ มองเธออย่างลึกซึ้ง เซินหานโม่หันกลับไปมองที่เบาะหลัง ลมหายใจอุ่นๆรินรดต้นคอของผม เธอโน้มตัวเข้ามาใกล้หูของผมแล้วกระซิบเบาๆว่าอย่ากลัว มีฉันอยู่เสียงที่อ่อนโยนและหนักแน่นนั้น ราวกับมีมนต์วิเศษทำให้หัวใจที่กระสับกระส่ายของผม ค่อยๆสงบลงบ้าง พูดจบเซินหานโม่ก็ค่อยๆยืดตัวขึ้นแล้วออกจากรถ ปิดประตูรถดังปัง เธอหันไปมองหลินเสวียถิง แววตาเย็นเยียบลงเรื่อยๆคุณหลิน ควรจะรู้จักสถานะของตัวเองนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อน พูดจบเธอก็กำลังจะขึ้นไปนั่งที่นั่งคนขับ ส่วนหลินเสวียถิงมองไปที่ประตูรถที่ปิดสนิทแล้ว แววตาเต็มไปด้วยความไม่ยอมแพ้ และความรุนแรงที่เพิ่มขึ้น ประตูรถบดบังทัศนวิสัยของเขา มองไม่เห็นคนข้างในเลย แต่สัญชาตญาณของเขากลับบอกว่า ผู้ชายคนนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นกู้เซี่ยงเป่ย ทันใดนั้นเขาก็กัดฟัน ยื่นมือไปเปิดประตูรถทันที ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาในรถ ผมรีบหยิบเสื้อคลุมขึ้นมาบังหน้า ส่วนหลินเสวียถิงชะโงกหน้าเข้ามาจะมองผมในรถ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะมองเห็นชัด ก็ถูกเซินหานโม่ชกเข้าที่หน้าหนึ่งหมัด เขาถอยหลังไปหลายก้าวกว่าจะยืนอยู่ได้ ยกมือขึ้นลูบมุมปาก กลับเห็นเลือดสีแดงสดติดอยู่ที่นิ้ว ตระกูลหลินเป็นตระกูลใหญ่ระดับสูงของเมืองไห่เฉิง คนอื่นเห็นเขามักจะยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ เขายังไม่เคยถูกใครตีต่อหน้าทานกำนันมาก่อน ถึงแม้จะรู้ว่าเซินหานโม่คือคุณหนูใหญ่ตระกูลเซินแห่งเป่ยเฉิง เป็นคนที่ตัวเองไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวด้วย แต่การถูกตบหน้าต่อหน้าทานกำนันก็ทำให้เขาโกรธมาก ด้วยความโกรธ เขาก็พุ่งเข้าไปชกเซินหานโม่หนึ่งหมัด มือทั้งสองข้างของผมจับขอบประตูรถแน่น ข้อนิ้วซีดขาว มองดูคนทั้งสองปะทะกันตาไม่กระพริบ ถึงแม้จะเป็นเซินหานโม่ที่กดหลินเสวียถิงไว้ฝ่ายเดียว แล้วกระหน่ำตี แต่ผมก็ยังร้อนใจเหมือนไฟลน ถ้าไม่ใช่เพราะผม คุณเซินจะโดนหมัดนี้ได้อย่างไรตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุณเซินผมก็ดูออกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้แตกต่างจากลูกหลานตระกูลใหญ่คนอื่นๆควันบุหรี่ทำให้ผมสำลักเธอจะขอโทษผมด้วยตัวเองตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยสูบบุหรี่ต่อหน้าผมอีกเลยตอนที่ผมอยากจะฆ่าตัวตายเธอก็จะห้ามผมเลี้ยงเหล้าผมอย่างไม่เสียดายตอนที่ผมเกือบตายเพราะพิษสุราเรื้อรังยังพาผมไปส่งโรงพยาบาลแล้วจ่ายค่ารักษาให้ด้วยผมไม่คิดว่าคุณเซินจะหวังอะไรจากผมผมเป็นแค่คนป่วยขี้โรคไม่มีอะไรที่คุณเซินจะหวังได้เลยจริงๆเหตุผลเดียวที่คุณเซินดีกับผมก็คือคุณเซินเป็นคนดีมีคุณธรรมสูงส่งแต่คนดีอย่างเธอกลับถูกคนบ้าอย่างหลินเสวียถิงตีเพราะตัวเองผมรู้สึกผิดอย่างมากขณะเดียวกันก็เกลียดหลินเสวียถิงเข้ากระดูกดำตอนเธออยู่ในคุกก็ให้คนคอยดูแลผมพอผมออกจากคุกเธอก็ยังไม่ยอมปล่อยผมไปรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่ใช่คนร้ายที่ทำให้หลินเป่ยเฉินกลายเป็นเจ้าชายนิทราก็ยังคงตามราวีผมไม่เลิกตอนนี้ยังมาทำร้ายคุณเซินต่อหน้าผมอย่างอุกอาจอีกในหัวของผมปรากฏภาพความทรงจำที่ได้อยู่กับเซินหานโม่ครั้งแล้วครั้งเล่ากวาดตามองไปรอบๆรถไปหยุดอยู่ที่ประแจตรงมุมรถผมคว้าประแจขึ้นมาทันทีเปิดประตูรถปรากฏตัวอยู่ข้างหลังหลินเสวียถิงตอนนั้นหลินเสวียถิงกำลังยกมือจะตีผมกลับผมไม่ลังเลเลยสักนิดใช้ประแจฟาดไปที่หัวของหลินเสวียถิงหลินเสวียถิงรู้สึกเหมือนโลกมืดไปชั่วขณะร่างกายเสียการทรงตัวล้มลงกับพื้นอย่างแรงมองดูเลือดที่ไหลนองรอบศีรษะของเขาสติของผมกลับคืนมาทันทีมือสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ประแจในมือหล่นลงพื้นดังแกร้งเมื่อก่อนผมไม่กลัวที่จะใช้มีดกับคนตระกูลกู้นั่นเป็นเพราะผมสิ้นหวังเกินไปตั้งใจว่าจะตายไปพร้อมกับพวกเขาถึงแม้ผมรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมืดมนไปหมดแล้วไม่มีอนาคตไม่มีหวังดังนั้นแม้จะต้องจ่ายค่าตอบแทนที่หนักหนาสาหัสเพียงใดผมก็ไม่หวาดกลัวเลยแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วผมเห็นความหวังสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจึงปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองอยากให้ป้าอูกับเซินเยเว่มีชีวิตที่ดีชีวิตมีความหวังใครบ้างจะอยากตายล่ะคุณเซินผมจะติดคุกไหมครับผมไม่อยากติดคุกผมยอมตายเสียดีกว่าที่จะต้องเข้าไปอีกครั้งเซินหานโม่ปลอบโยนเบาๆอย่ากลัวทุกอย่างมีฉันอยู่คุณขึ้นรถก่อนผมพยักหน้าขึ้นรถไปด้วยร่างกายที่สั่นเทาเซินหานโม่โทรแจ้ง120จากนั้นก็ยืนรออยู่ข้างหลินเสวียถิงเงียบๆรอจนหลินเสวียถิงถูกรถ120พาตัวไปเซินหานโม่จึงพาผมจากไปรถค่อยๆแล่นเข้าโรงจอดรถของคฤหาสน์ตระกูลเซินผมยังคงใจหายไม่หายเซินหานโม่เห็นดังนั้นก็ไม่รีบร้อนนั่งเป็นเพื่อนผมอยู่ในที่นั่งคนขับผ่านไปนานพอสมควรอารมณ์ของผมในที่สุดก็สงบลงบ้างจึงมองไปที่เซินหานโม่เสียงสั่นเล็กน้อยคุณเซินคุณวางใจได้ถ้าหลินเสวียถิงเป็นอะไรไปผมจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวจะไม่สร้างปัญหาให้คุณเด็ดขาดเซินหานโม่หันกลับมาสบตากับผมที่กำลังตื่นตระหนกเธอถอนหายใจเบาๆน้ำเสียงอ่อนโยนฉันบอกแล้วว่าอย่ากังวลทุกอย่างมีฉันอยู่ผมเม้มปากแน่นน้ำตาคลอหน่วยยังไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับผมมาก่อนเลยถึงแม้จะเป็นเพียงคำปลอบใจ ผมก็รู้สึกอบอุ่นและซาบซึ้งอย่างหาที่เปรียบมิได้เซินหานโม่ไม่มีประสบการณ์ในการปลอบคนจึงทำได้เพียงหยิบกระดาษทิชชู่จากกล่องที่วางอยู่เบาะข้างๆหยิบออกมา 2-3 แผ่นยื่นให้ผมอยากร้องให้ก็ร้องออกมาเถอะระบายออกมาบ้างแต่ผมกลับนึกถึงใบหน้าที่อ่อนโยนและใจดีของคุณย่ารักผมเหมือนหลานแท้ๆถ้าเดี๋ยวร้องให้จนตาแดงความกังวลย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมรีบสูดหายใจเข้าลึกๆอย่างต่อเนื่องพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ยังไม่ลืมที่จะยิ้มให้เซินหานโม่เพียงแต่รอยยิ้มนั้นดูฝืนๆดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยเมื่อเห็นผมเป็นเช่นนี้เซินหานโม่ก็รู้ว่าในหัวของผมยังคงเต็มไปด้วยภาพหลินเสวียถิงที่หัวแตกเลือดอาบถ้าไม่แน่ใจในความปลอดภัยของหลินเสวียถิงผมคงจะใจลอยทั้งวันแน่ๆเธอจำใจต้องโทรศัพท์หาผู้ช่วยหลี่ให้เขาไปดูอาการของหลินเสวียถิงที่โรงพยาบาลพวกเรานั่งอยู่ในรถแบบนั้นไม่มีใครพูดอะไรบรรยากาศในตอนนี้ค่อนข้างอึดอัดประมาณ15นาทีผ่านไปผู้ช่วยหลี่โทรศัพท์กลับมาเซินหานโม่ยังเปิดลำโพงเป็นพิเศษท่านประธานครับหลินเสวียถิงแค่สมองกระทบกระเทือนเล็กน้อยไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตครับหลังจากวางสายเซินหานโม่จึงมองมาที่ผมทีนี้วางใจได้แล้วใช่ไหมผมพยักหน้าในที่สุดใบหน้าก็ปรากฏร่องรอยความโล่งใจขอบคุณครับคุณเซินมุมปากของเซินหานโม่ยกยิ้มอย่างอบอุ่นลงรถได้แล้วผมพยักหน้าอย่างเก้อเขินเดินเข้าคฤหาสน์ไปทีละคนคุณย่าเซินเห็นผมตาก็เป็นประกายสีทองดึงผมถามโน่นถามนี่อยากให้ผมกับหลานสาวคนโตของเธอแต่งงานกันทันทีแล้วรีบมีเหลนชายอ้วนท้วนให้เธอผมถูกถามจนหน้าแดงลืมเรื่องหลินเสวียถิงไปจากหัวทันทีส่วนเซินหานโม่ตรงไปที่ห้องหนังสือโทรศัพท์หาผู้ช่วยหลี่อีกครั้งผู้ช่วยหลี่ที่กำลังจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้านายตัวเองก็งงไปหมดท่านประธานท่านแน่ใจหรือครับว่าจะทำแบบนี้หลังจากเซินหานโม่สั่งการเสร็จก็วางสายผู้ช่วยหลี่มองโทรศัพท์แวบหนึ่งมุมปากกระตุกอย่างจนคำพูดตามท่านประธานมาหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำเรื่องแบบนี้แต่ใครใช้ให้หลินเสวียถิงคนนั้นไปล่วงเกินท่านประธานและคุณชายท่านประธานในอนาคตล่ะถูกย้ำก็สมควรแล้วผู้ช่วยหลี่ส่ายหัวอย่างจนใจจากนั้นก็ทำตามคำสั่งของเซินหานโม่มุ่งหน้าไปยังธนาคารไม่นานก็เบิกเงินสดหนาๆมา1ถุงไม่นานนักหลี่เคอจู้ก็ถือถุงเงินนั้นปรากฏตัวในห้องพักผู้ป่วยของหลินเสวียถิงในขณะนั้นหลินเสวียถิงเพิ่งจะฟื้นศีรษะพันด้วยผ้าก๊อซหนาเตอะเมื่อเห็นหลี่เคอจู้เข้ามาแววตาก็ฉายความรังเกียจอย่างไม่ปิดบังเพราะเขารู้ว่าหลี่เคอจู้เป็นคนของเซินหานโม่ถึงแม้จะไม่ค่อยรู้จักเซินหานโม่ดีนักแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจมากนั่นก็คือเซินหานโม่เป็นคนหยิ่งยโสมากถึงแม้จะตีเขาก็ไม่มีทางก้มหัวยอมรับผิดเด็ดขาดตอนนี้ผู้ช่วยของเธอมาปรากฏตัวในห้องพักผู้ป่วยของเขาย่อมไม่ใช่เรื่องดีแน่ดังนั้นเขาจึงมองหลี่เคอจู้อย่างเย็นชาคำพูดที่ออกมาไม่เกรงใจเลยสักนิดเหมือนดุด่าสุนัขฉันให้แกเข้ามาหรือยังไงออกไปให้พ้นลีเทจูสีหน้าสงบเย็นไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของหลินเสวียถิงเลยแม้แต่น้อยเดินไปที่ข้างเตียงอย่างไม่รีบร้อนเทเงินในถุงทั้งหมดลงบนเตียงผู้ป่วยของหลินเสวียถิงธนบัตรใหม่เอี่ยมรวม10 มัดมุมปากประดับรอยยิ้มเย้ยหยิบเงินมัดหนึ่งขึ้นมาโบกไปมาต่อหน้าหลินเสวียถิงนี่คือค่ารักษาพยาบาลที่คุณเซินของเราให้คุณท่านประธานของเราบอกว่า เงิน100,000หยวนจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็เหลือเฟือแล้ว ที่เหลือคุณหลินเอาไปซื้อของบำรุงสมองหน่อย สีหน้าของหลินเสวียถิงเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำทันที เขาจ้องมองหลี่เคอจูในดวงตาราวกับจะพ่นไฟออกมา หยามกันชัดๆหยามกันซึ่งซึ่งหน้า เงิน100,000หยวนสำหรับคนทั่วไปอาจจะไม่น้อย และก็ดูจริงใจมาก แต่เธอคือคุณหนูใหญ่ตระกูลเซินแห่งไห่เฉิง เงิน100,000หยวนนี่ยังซื้อรองเท้าส้นสูงที่เธอใส่ไม่ได้เลย หัวตัวเองแต่ในสายตาของเซินหานโม่กลับมีค่าแค่100,000หยวนเท่านั้น ยังจะบอกให้เขาบำรุงสมองอีก นี่มันไม่เท่ากับประชดว่าเขาไม่มีสมองหรือไง ลินเสวียถิงรู้สึกเหมือนมีไฟลุกโชนขึ้นมาในหัว คอของเขาเงยขึ้นเล็กน้อย คว้าเงินบนเตียงขว้างใส่หลี่เคอจู้อย่างแรง ไปให้พ้น หลี่เคอจู้เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว หลบเงินที่ลอยมา ได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ชายเสื้อของเขาก็ไม่โดน มองดูท่าทางบ้าคลั่งของหลินเสวียถิง หลี่เคอจู้แอบสะใจในใจ แต่ใบหน้ายังคงสงบนิ่ง คุณหลิน คุณจะทำแบบนี้ไปทำไมคะ ความหวังดีของท่านประธานของเรา ทำไมคุณถึงไม่รับไว้ล่ะคะ ยิ่งหลี่เคอจู้สงบนิ่ง ยิ่งทำให้เขาดูเหมือนคนบ้า แต่หลินเสวียถิง ในตอนนี้ถูกความโกรธเข้าครอบงำจนขาดสติแล้ว เพียงแต่อยากจะฉีกไอ้สารเลวที่มาหยามเขาตรงหน้านี้ เป็นพันๆชิ้น เขาไม่สนใจความเจ็บปวดจากบาดแผล พยายามจะลุกจากเตียงไปตีหลี่เคอจู้ แต่กลับเซทลา ล้มลงกับพื้น หลี่เคอจู้หัวเราะออกมาอย่างไม่ไว้หน้า ออกมาดูคุณหลินกระปรี้กระเปร่าขนาดนี้ คาดว่าบาดแผลคงจะไม่เป็นอะไรมากแล้ว คุณพักผ่อนให้ดีนะคะ ฉันยังต้องกลับไป บอกข่าวดีว่าคุณไม่ตายแล้วให้บ้าน ของฉันรู้ท่านประธานพูดจบ เขาก็ก้าวเดินออกจากห้องผู้ป่วยไปอย่างรวดเร็ว ยังอุตส่าห์ปิดประตูให้อย่างดี แต่ก่อนที่ประตูจะปิดสนิท หลี่เคอจู้หันไปทางหลินเสวียถิง ยิ้มกว้างให้หนึ่งที คุณหลินลาก่อนค่ะ ท่าทางกวนประสาทของเขาทำเอาหลินเสวียถิงโกรธจนแทบกระอักเลือด ในห้องผู้ป่วยเหลือเพียงเสียงหอบหายใจหนักๆของเขา และธนบัตรที่บาดตา ราวกับกำลังเยาะเย้ยความน่าสมเพชของหลินเสวียถิงอย่างเงียบๆ ผ่านไปนานพอสมควร เขาจึงสงบสติอารมณ์ลงได้ ถึงแม้จะไม่เห็นว่าใครเป็นคนตีหัวตัวเอง แต่ใช้ส้นเท้าคิด ก็รู้ว่าเป็นคู่มั่นที่เซินหานโม่พูดถึงนั่นแหละ ตอนนั้นท่าทางของเซินหานโม่กับเจ้าหมอนั่น มันแปลกประหลาดเกินไปจริงๆ เขาแค่ต้องการจะดูหน้าของคนคนนั้น เซินหานโม่ก็ตื่นเต้นขนาดนั้น เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย บางทีคนคนนั้น อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าโครงการตงเจียวของเขาก็ได้ ลินเสวียถิงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรหาผู้ช่วย ช่วยฉันสืบเรื่องคู่มั่นของเซินหานโม่หน่อย ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี หลังจากวางสาย เขานั่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยแล้วก็นึกถึงกู้เซี่ยงเป่ยอีกครั้ง ผ่านมา 4-5 วันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีข่าวคราวของกู้เซี่ยงเป่ยเลย เขาไม่มีเงินติดตัวเลย แถมยังบาดเจ็บทั้งตัว ลากสังขารที่ย่ำแย่ขนาดนั้น จะไปไหนได้อีก ลินเสวียถิงคิดจนปวดหัว โทรศัพท์หากู้ชิงหาน โทรออกไปแล้วแต่ไม่มีคนรับสาย ลินเสวียถิงขมวดคิ้วแน่น ความกังวลในใจถาโถมเข้ามาทันที เขาโทรซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกครั้งก็ไม่มีคนรับสาย กู้ชิงหานบ้าเอ๋ยทำไมถึงโทรไม่ติดเลย ลินเสวียถิง โยนโทรศัพท์มือถือไปที่โต๊ะข้างๆอย่างโมโห อีกด้านหนึ่งที่บ้านตระกูลกู้ กู้ชิงหานเมาแอไปแล้ว แอลกอฮอล์เหมือนมีดคมกริบกรีดกระเพาะของเธออย่างไม่ปราณี ในตอนนี้กระเพาะของเธอราวกับมีพายุหมุน ปั่นป่วนจนเธอแทบหายใจไม่ออก กู้ชิงหานงอตัวเหมือนกุ้ง กอดโถส้วมอ้วกไม่หยุด เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นบนหน้าผากไม่หยุด กู้ชิงหานเดินโซซัดโซเซออกมาจากห้องน้ำเหมือนหมดเรี่ยวแรงทั้งหมด เดินโซเซไปที่โซฟา ล้มตัวลงบนโซฟาเสียงดังตุบ มือทั้งสองข้างกุมท้องแน่น ปากก็พร่ำเรียกแต่เสี่ยวเป่ย ฉันปวดท้องพ่อกู้กับแม่กู้ ได้ยินเสียงจึงเดินเข้ามาในห้องของเธอ ก็เห็นสภาพห้องที่เละเทะ อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆ ขวดเหล้าเปล่าเกลื่อนพื้น ส่งกลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนกึก ส่วนกู้ชิงหานงอตัวอยู่บนโซฟา ใบหน้าซีดขาวราวกับกระดาษ ริมฝีปากไม่มีสีเลือด ดูน่าสงสารอย่างยิ่ง แม่กู้ใจแทบขาดรีบเข้าไป คุกเข่าลงลูบหน้าผากของกู้ชิงหานเบาๆ ชิงหานทำไมดื่มหนักขนาดนี้ พ่อกู้ขมวดคิ้วได้ยินเธอเรียกหาเสี่ยวเป่ย ก็โกรธขึ้นมาทันที กู้เซี่ยงเป่ยกู้เซี่ยงเป่ย ไอ้ตัวซวยนั่นมันมีอะไรดี เทียบกับห้าวห้าวแล้ว ช่างต่างกันราวฟ้ากับดิน ถ้าไม่ใช่เพราะต้องใช้ประโยชน์จากมัน เมื่อ8 ปีก่อน ไม่มีทางรับมันมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็ดขาด คนจนๆอย่างมัน ก็สมควรอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต่อไป เมื่อคิดถึงตรงนี้ พ่อกู้ก็ด่ากู้ชิงหานเสียเสียหายหาย ดูสภาพแกตอนนี้สิมันเป็นยังไง บริษัทก็ไม่ไป วันๆเอาแต่ดื่มเหล้า แกอยากจะเป็นคนไร้ค่าหรือไง กู้ชิงหานค่อยๆลืมตาขึ้น เมื่อเห็นพ่อแม่แววตาฉายความรู้สึกซับซ้อน มีความเจ็บปวดความรู้สึกผิด แต่ที่มากกว่านั้นคือความสิ้นหวังพ่อคะ หนูเสียใจเสียงของเธออ่อนแอและแหบแห้ง ทุกคำพูดราวกับต้องใช้แรงทั้งหมดที่มี แม่กู้ขอบตาแดง พูดเสียงสะอื้นว่าลูกเสียใจ พวกเราไม่เสียใจหรือไง ดูลูกทำตัวเองสิมันเป็นยังไง กู้ชิงหานหลับตาลงอย่างเจ็บปวด น้ำตาไหลจากหางตาฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้วจริงๆ กู้ชิงหานพึมพำกับตัวเอง แม่กู้มองดูลูกสาวเจ็บปวด ในใจรู้สึกปวดร้าว เธอลูบไหล่กู้ชิงหานเบาๆ ปลอบว่าเอาละล่ะ อย่าโทษตัวเองเลย สิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดมาตลอดคือความรักจากครอบครัว เขาจะไม่ใจร้ายทิ้งพวกเราไปจริงๆหรอก รอให้เขาหายโกรธเดี๋ยวก็กลับมาเอง แต่ทว่าพ่อกลับไม่คิดเช่นนั้น ไอ้ตัวซวยกู้เซี่ยงเป่ย เกือบจะฆ่าล้างครอบครัวพวกเขา เกลียดพวกเขาจะตายอยู่แล้ว จะกลับมาได้ยังไง ถึงแม้จะเกลียดกู้เซี่ยงเป่ย แต่เขาก็ไม่ได้อยากให้มันตายจริงๆ สุดท้ายแล้วอีกหนึ่งไตของเขายังแข็งแรงอยู่ เผื่อจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาล่ะ พ่อกู้คิดคำนวณอยู่ในใจ แต่ใบหน้ากลับแซงทำเป็นห่วงใย พยายามทำให้น้ำเสียงของตัวเองฟังดูอ่อนโยนขึ้น ชิงหานลูกอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลย พ่อจะส่งคนไปตามหาเสี่ยวเป่ยเดี๋ยวนี้ เขาไม่มีเงินติดตัว ไปไหนได้ไม่ไกลหรอก กู้ชิงหานได้ยินคำพูดของพ่อ ไม่ได้พูดอะไร ไม่มีแรงจะตอบอะไรอีกแล้ว ในหัวมีแต่ภาพของกู้เซี่ยงเป่ย ความทรงจำเล็กๆ น้อยๆ ในอดีตเหล่านั้น ทั้งหมดกลายเป็นเข็มแหลมคม ทิ่มแทงหัวใจของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า เธอเสียใจ ตัวเองทำไมตอนนั้นถึงไม่เชื่อใจกู้เซี่ยงเป่ยมากกว่านี้ทำไมตอนที่เขาต้องการที่สุดถึงไม่ยืนหยัดปกป้องเขาถ้าหลังจากเสี่ยวเป่ยออกจากคุกแล้วตัวเองดีกับเขามากกว่านี้เขาจะไม่หนีออกจากบ้านใช่ไหมพอคิดถึงกู้เซี่ยงเป่ยอีกครั้งต้องติดคุก5 ปีโดยไม่มีเหตุผลร่างกายยังพิการในคุกทั้งชีวิตไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกเธอก็เสียใจจนแทบหายใจไม่ออกกู้ชิงหานงอตัวอยู่บนโซฟามือทั้งสองข้างกำหมอนแน่นใบหน้าซบลงไปในหมอนไหล่สั่นเทาเล็กน้อยในลำคอมีเสียงสะอื้นที่ถูกกดไว้เป็นระยะท่าทางที่เจ็บปวดรวดร้าวนี้ทำให้แม่กู้ใจสลายความแค้นเคืองที่มีต่อกู้เซี่ยงเป่ยในใจก็เพิ่มมากขึ้นก็แค่รู้สึกน้อยใจนิดหน่อยถึงกับต้องหนีออกจากบ้านเลยเหรอแม่กู้คิดในใจในความคิดของเธอกู้เซี่ยงเป่ยจงใจทำให้ครอบครัวของเธอไม่สงบสุขเกิดเธอเสียใจที่เมื่อ8 ปีก่อนให้กู้เซี่ยงเป่ยเข้าบ้านตั้งแต่เขากลับมาไม่รังแกห้าวห้าวก็ทำให้บ้านวุ่นวายไปหมดถูกดัดสันดานในคุก5 ปีก็ยังไม่ดีขึ้นทำไมเธอถึงมีลูกชายที่ไม่เอาไหนและไม่เชื่อฟังแบบนี้ช่างน่าปวดหัวจริงๆตอนนี้แม้แต่ลูกสาวก็ถูกกู้เซี่ยงเป่ยทำร้ายจนโรคกระเพาะกำเริบถ้าเป็นแบบนี้แล้วหมดอาลัยตายอยากเธอจะไม่มีวันให้อภัยกู้เซี่ยงเป่ยเด็ดขาดแม่กู้โกรธในใจแต่ก็ยังคงลูบหลังกู้ชิงหานเบาๆปลอบว่าวางใจเถอะให้พ่อของลูกส่งคนไปตามหาเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะเจอเสี่ยวเป่ยแล้วแม่จะให้คนไปทำโจ๊กบำรุงกระเพาะให้ลูกนะกินเสร็จแล้วก็พักผ่อนให้ดีร่างกายสำคัญที่สุดแม่กู้ปลอบเสร็จเธอก็ดึงพ่อกู้ออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปคนรับใช้ยกโจ๊กข้าวฟ่างฟักทองมาหนึ่งชามพูดเบาๆว่าคุณหนูใหญ่คะดื่มโจ๊กอุ่นๆสักหน่อยนะคะจะได้สบายท้องเธอได้กลิ่นที่คุ้นเคยพยุงร่างกายที่อ่อนล้าลุกขึ้นนั่งรับโจ๊กมาอย่างอ่อนแรงลองชิมคำหนึ่งก็คายโจ๊กกลับลงไปในชามทันทีทำไมรสชาติไม่เหมือนเดิมคนรับใช้งงก็แค่โจ๊กไม่ใช่เหรอคะรสชาติก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละจากนั้นเธอก็ได้ยินกู้ชิงหานพูดอย่างอ่อนแรงว่ารสชาติไม่เหมือนที่ฉันเคยกินคนรับใช้อึ้งไปเล็กน้อยมองดูโจ๊กข้าวฟ่างฟักทองแล้วก็เข้าใจทันทีคุณหนูคะโจ๊กที่คุณหนูเคยกินป้าอูต้องเคี่ยวนานกว่า2 ชั่วโมงถึงจะได้ออกมาแบบนั้นป้าอูบอกว่าวิธีทำนี้คุณชายน้อยเป็นคนสอนกู้เซี่ยงเป่ยเติบโตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็กไม่น่าจะรู้วิธีทำโจ๊กแต่ผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นคนดีมากเพื่อที่จะเลี้ยงดูเด็กๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าให้แข็งแรงจึงคิดวิธีทำโจ๊กบำรุงกระเพาะให้พวกเขากินทุกวันเด็กๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าปกติไม่ค่อยได้กินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากนักโจ๊กก็ราคาถูกเป็นพิเศษเพียงแต่ทำยุ่งยากหน่อยกระเพาะอาหารดีขึ้นเด็กๆก็จะไม่ค่อยป่วยกู้เซี่ยงเป่ยอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า15 ปีนั้นไม่เคยเป็นโรคกระเพาะเลยและไม่ค่อยป่วยด้วยถึงแม้ชีวิตจะขัดสนแต่ร่างกายแข็งแรงโรคกระเพาะเป็นหลังจากกลับมาอยู่บ้านกู้กินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างสะสมมานานหลายปีเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนจนเป็นเหตุฟังคำพูดของคนรับใช้ใบหน้าของกู้ชิงหานดำคล้ำไปหมดงั้นก็ไปต้มให้ฉันสิฉันต้องการแบบเดิมแป๊ะๆคนรับใช้ทำหน้าลำบากใจคุณหนูคะไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากต้มให้คุณนะคะแต่ฉันไม่รู้จริงๆว่า ป้าอูต้มยังไงกันแน่ใครจะไปนั่งจ้องป้าอูต้มโจ๊กล่ะคะต้มทีตั้ง2 ชั่วโมงกว่ายิ่งไปกว่านั้นป้าอูสละเวลาพักผ่อนของตัวเองคนรับใช้คนอื่นไม่อยากทำหรอกค่ะไม่ได้เงินเพิ่มด้วยกู้ชิงหานรู้สึกขมขื่นในใจดูเหมือนว่าโจ๊กคงจะไม่ได้กินแล้วงั้นเอายาแก้ปวดท้องมาคนรับใช้ทำหน้าเศร้าคุณหนูคะพวกเราไม่รู้ว่ายาที่คุณหนูปกติทานวางไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณหนูทานยาตัวไหนเมื่อก่อนป้าอูเป็นคนหยิบให้ตลอดหลังจากได้ฟังกู้ชิงหานก็รู้สึกปวดท้องมากขึ้นความเจ็บปวดราวกับคลื่นถาโถมซัดเข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่าเธอจำใจต้องงอตัวอยู่บนโซฟาอีกครั้งมือทั้งสองข้างกุมท้องแน่นใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดคนรับใช้ถอนหายใจเบาๆยกโจ๊กเดินออกจากห้องไปอย่างช้าๆในห้องกลับสู่ความเงียบสงัดราวกับป่าช้าอีกครั้งกู้ชิงหานยังคงงอตัวอยู่บนโซฟาแววตาว่างเปล่าและเลื่อนลอยโจ๊กบำรุงกระเพาะก็ไม่มียาแก้ปวดท้องก็ไม่มีทำได้เพียงทนความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่รอจนท้องไม่ค่อยเจ็บแล้วฟ้าก็มืดแล้วกู้ชิงหานพยุงตัวลงบันไดทั้งคฤหาสน์เงียบสงัดพ่อแม่กู้หลับไปนานแล้วเธอเดินไปที่ห้องครัวช้าๆรินน้ำอุ่นให้ตัวเองแก้วหนึ่งความอุ่นนั้นไหลผ่านลำคอลงสู่กระเพาะหลังจากดื่มลงไปรู้สึกว่าในท้องสบายขึ้นบ้างยืนนิ่งอยู่กับที่ใจลอยอยู่ครู่ใหญ่ก้าวเท้าออกไปไม่ใช่จะกลับห้องตัวเองแต่เดินไปยังห้องเก็บของทันทีที่ผลักประตูห้องเปิดออกกลิ่นอับชื้นร้อนอบอ้าวก็ปะทะใบหน้าทันทีกลิ่นนี้ปะปนกับกลิ่นอับเก่าทำให้กู้ชิงหานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วปรับตัวอยู่ครู่หนึ่งจึงเดินเข้าไปกวาดตามองไปรอบๆสุดท้ายก็หยุดอยู่ที่โต๊ะหนังสือเก่าตรงมุมห้องโต๊ะหนังสือนั้นดูเก่าแก่เล็กน้อยไม่เข้ากับบรรยากาศของคฤหาสน์ตระกูลกู้เลยไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนบนโต๊ะหนังสือเต็มไปด้วยหนังสือทั้งหมดเป็นเอกสารของมัธยมปลาย3 ปีกู้ชิงหานเดินไปนั่งที่โต๊ะหนังสือลองเปิดหนังสือดูคร่าวๆทุกเล่มถูกจดบันทึกไว้แน่นขนาดบันทึกเหล่านั้นดูเลือนลางเป็นพิเศษภายใต้แสงไฟสลัวแต่กลับทิ่มแทงหัวใจของเธออย่างชัดเจนกู้ชิงหานราวกับเห็นน้องชายนั่งอยู่ที่โต๊ะหนังสือกำลังอ่านหนังสือเขียนหนังสือวันแรกที่เขาออกจากคุกกลับบ้านเขาก็บอกแล้วว่าเขาเคยเป็นที่หนึ่งของชั้นปีที่โรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งของเมืองไห่เฉิงเขาเคยเต็มไปด้วยความหวังและใฝ่ฝันถึงอนาคตมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะสามารถใช้ความรู้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้และความพยายามทั้งหมดที่เขาทุ่มเทให้กับการเรียนทั้งหมดสูญเปล่าเพราะต้องเข้าคุกกู้ชิงหานสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามกดความรู้สึกผิดในใจไว้ชั่วคราวดึงลิ้นชักโต๊ะหนังสือออกในพริบตาเกียรติบัตรเต็มลิ้นชักก็ปรากฏแก่สายตาสีแดงสดและสีทองนั้นดูโดดเด่นเป็นพิเศษในห้องเก็บของที่มืดสลัวแต่ก็เหมือนค้อนหนักทุบลงบนหัวใจของเธออย่างแรง